มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS วัน o ูคอกันบ้างนะครับกับแพ็กเกจของเดือนพฤศจิกายน2565บันทึกเทปวันที่1ึพฤศจิกายน2565นนะครับโปรโมชั่นมาปั๊บก็บันทึกเทปกันเลยนะครับตัวที่แนะนำตัวนี้นะครับเป็นการโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยส่วนโปรโมชั่นตัวอื่นโทรฟรีเฉพาะ AIS และก็ไม่มีโทรฟรี แต่ตัวที่แนะนําตัวนี้นะครับเป็นตัวตัวที่เป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายแล้วก็จะมีฟ้าร้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเน็ตไม่แอนไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็มี WiFI ฟ,ฟรีไม่จำกัดแล้วก็ดูแพก็กเกจของตัว e a อ Play Family มฟรีด้วยนะครับ เรามาดูตัวที่เขามีการปรับปรุงใหม่ตัวนี้นะครับเป็นเน็ตโปรโมชั่นเสริม 5g จัดเต็มนะครับได้ทั้ง 3g 4g และก็ 5g เป็นเน็ตพร้อมใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว15เมกะบิตเพอร์เซกนะครับดีแบบตะโกอ้าเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น AIS ในระบบเติมเงินนะครับซื้อเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมส่วนคุณผู้ชมที่เป็น เบอร์เก่าเนี่ยส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านะครับเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีการแกล้งย้ายค่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรายละเอียดก็คือว่ามี2ราคานะครับมี2ราคาก็คือ250บาทกับ300บาทมันต่างกันยังไง1ก็คือตัวเลข2 50กับ300นะครับแล้วก็ตัวที่ต่างมาก็คือตัวที่เป็นเน็ต 5G นะครับถ้า250บาทเนี่ยเน็ต 5G ก็จะได้ที่ ได้จำกัดปริมาณอยู่ที่10กิกะไบต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็น300บาทเนี่ย็ต 5G ก็ได้20กิกะไบต์ซึ่งมันเยอะมานิดนึงนะครับเน็ตความเร็ว 5G นี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ100เมกหรือมากกว่านั้นนะครับแล้วแต่พื้นที่แต่ 3G กับ 4G จะใช้ความเร็ว15เมกะบิตเซกไม่อัน้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ15เมกะบิตเซกไม่อัน้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนี่คือความเร็วยืนพื้นนะครับ ความเร็วยืนพื้นหลักๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเป็นพื้นที่ที่มี 5G แล้วก็เครื่องเรามีรองรับ 5G นะ่ะก็จะได้ใช้อินเรน็ตความเร็วสูงๆขึ้นไปอีกอจำกัดปริมาณอินเทอร์เน็ต 5G อยู่ที่10 g b แล้วก็20 g b ตามรายละเอียดของแพ็กเกจนะครับแต่จริงๆหลักๆก,ก,ก็คือเน็ตไม่อันไม่ลดสปีดความเร็ว15 m b กะ์นะครับถ้า250บาทกดดอกจัน777ดอกจัน9230 ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจี่เหลี่ยมแล้วทัวออกแต่ถ้าเป็นสามร้อยบาทเนี่ยนะครับก็กดดอกจันเจ็ดอกจันเก้าสอดอกจันหนึ่งหนเจย์หนึ่งศูนยสี่เหลี่ยมแล้วทัวออกนะครับระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติทุกๆสาบวันนานหนึ่วันหรือหเดือนนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ต้องเขียนว่านานหนึ่วันนะครับ <c oughs> ขอไปครับขอัย พอดีที่บ้านเนี่ยฉีดยากำจัดปลวกนะครับแล้วทีนี้มันมันเสียคอนะครับต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยครับแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นก็คือเดือนพฤศจิกายน2565ายน2 6 5ถ้ามีการเปลี่ยนเปลงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ดูรายละเอียดด้านล่างนะครับบริษัทของสงวนสิทธิ์ในการจำกัดการใช้งานในลักษณะบิ t เทเลน์ก็คือหรือการแชร์ผ่านฮอสปอตหรือการรับส่งข้อมูลในปริมาณที่สูงผิดปกติก็คือเดือนหนึ่งถ้าเราใช้เกินห0ึ่งร้จิกเขาก็จะมีการลดความเร็วเราลองอะไรทำนองนี้นะครับเก็บข้ออะไรนะ เกินบุคคลทั่วไปที่พึงใช้งานนะครับโดยปกติเนี่ยเขาบอกว่าเราใช้เน็ตเต็มที่แล้วเดือนหนึ่งไม่เกิน100่งรกะไบต์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิน100่งรกะไบต์เนี่ยก็แสดงว่าเรามีการใช้งานแบบหนักๆจริงๆอาจจะชงผลให้ความเร็วของเราลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้ปล่อยฮอสปอร์ตกันทั่วๆไปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเล่นได้ตามปกตินะครับอ่านี่คือของ a อในระบบเติมเงินของ เดือนพฤศจิกายน2565ฟ้าก็เริ่มร้องขึ้นคำขึ้นคำกันมาแล้วนะครับก็ถ้าท่านสนใจ p a ็ k เกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่กับร้านค้าได้หรือซื้อซิมมาลงทะเบียนซิมเองนะครับตอนนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าครบ5เบอร์แล้วเนี่ยมันลงทะเบียนซิมไม่ได้เราจะต้องติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับแล้วก็เอเยตตัวนี้ก็กดรหัสตามนี้ได้เลยนะครับถ้าท่านสนใจแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ 뭐이리 g h